สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบหก เดือนหนึ่งกันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับผม มีหิมะตกเล็กน้อยช่วงเวลา สิบนาฬิกาศูนย์แปด ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์แปด และหมอกทึบช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบแปด ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม มาที่สภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ ครับ มาที่สภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยกันนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย